สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon กันอยู่นะครับ รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บสนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เข้าสู่แปลงมันสำปะหลังอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง หลังจากเมื่อคืนก็ฝนตกนะครับฝนตกลงมานะครับ ก็อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ มันสำปะหลังก็รู้สึกว่าจะสดชื่นนะครับ ในเช้าของวันนี้นะครับ ก็มีอาการที่สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์คนนะครับ เพราะว่าผ่านสภาพอากาศที่แห้งแล้ง มานานนะครับ ฝนทิ้งช่วงมาเป็นระยะหนึ่งนะครับ ก็ ทิ้งช่วงเป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับ มันสำปะหลังก็ได้รับผลกระทบ อยู่ อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เกิดอาการที่ มีเหี่ยวเฉาบ้างนะครับ บางแปลงนะครับ แต่สำหรับแปลงของบาซนนั้นไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าได้สารอาหารคือน้ำหมักมูลสุกรนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีท่านผู้ชม สอบถามกันมานะครับ ถึงเรื่องการใช้น้ำหมักมูลสุกรนะครับ ว่าใช้กับ ปุ๋ยเกล็ดได้ไหม ผสมปุ๋ยเกล็ดได้ไหมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามกันมานะครับ แล้ว ถ้าหาก ผสมได้นะครับ ก็จะ ผสม ในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งน้ำหมักมูลสุกรนะครับ ผสมได้ทุกอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยเกล็ดนะครับ หรือว่าปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับ ก็ผสมได้ แต่อยู่ที่อัตราส่วนของท่านผู้ชมที่จะผสมนะครับ ซึ่งน้ำหมักมูลสุกรนะครับ ผสมกับปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็ คือน้ำหมักมูลสุกร1ลิตรนะครับ ปุ๋ยเกล็ด ก็3ช้อนนะครับ ก็ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้ แม้จะเป็นปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่เกิน3ช้อนนะครับ ก็ผสมได้ แล้วก็ในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักมูลสุกร1ลิตรนะครับ และ ปุ๋ยเกล็ด3ช้อนนะครับ ผสมฉีดพ่นได้เลยนะครับ และยังมีท่านผู้ชมที่สอบถามกันมาว่า กากน้ำตาล EM ผสมกับน้ำหมักมูลสุกรได้ไหมก็บอกกันหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าผสมได้นะครับ นำมาผสมตอนฉีดพ่นได้นะครับ ก็ไม่เกิน3ช้อนเหมือนกันนะครับ สำหรับ กากน้ำตาลนะครับ EM ใส่100 ซีซีได้นะครับ กากน้ำตาลใส่ไม่เกิน3ช้อนนะครับ ถ้าหากใส่ ถึง100 ซีซีนะครับ ตัวกากน้ำตาลนั้นจะไปทำปฏิกิริยากับใบพืชนะครับ จะทำให้ใบพืชนั้นไหม้นะครับ เหมือนถูก สารกำจัดวัชพืชที่เป็นเผาไหม้นะครับกากน้ำตาลถ้าหากเราใส่เยอะนะครับก็ใส่ไม่เกิน3ช้อนนะครับ ถ้าหากใส่มากก็จะทำให้ใบพืชนั้นไหม้นะครับ กากน้ำตาล EM ผสมน้ำหมักมูลสุกรก็ได้นะครับ และท่านผู้ชมที่สอบถามว่าฉีด จนถึงช่วงมันที่เก็บเกี่ยวได้ไหมนะครับได้นะครับถ้าหากท่านขยันนะครับฉีดไปเลยนะครับท่านจะฉีด กี่ครั้งก็ได้นะครับจะฉีดจนถึงในช่วงระยะเก็บเกี่ยวมันก็ได้นะครับถ้าหากท่าน ขยันนะครับ ก็มีบางท่านสอบถามว่าถึงช่วงที่มัน เลี้ยงหัวเราไม่ฉีดใช่ไหมนะครับถ้าหากท่านขยันฉีดได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับจะเลี้ยงหัวเก็บแป้งนะครับน้ำหมักมูลสุกรไม่มีผลนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้จนถึงเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ ถ้าหากท่านขยันแต่สำหรับบาโซนนั้น ใช้ไม่เกิน4ครั้งนะครับแต่ละปี เพราะว่ามันสูงขนาดนี้แล้วก็ไม่เข้านะครับขี้เกียจนะครับ <laughs> ไม่ขยันนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ขยันนะครับขี้เกียจเข้าไปเพราะมันเปื้อนนะครับถ้าเข้าไปมันสูงแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันทางใบพื้นก็จะหล่นแล้วนะครับเราก็จะฉีดได้ช่วงประมาณ ระดับ หน้าอกขึ้นไปนะครับถึงไม่ได้ฉีดใช้ยอดก็ระดับหน้าอกนะครับก็มันเปียกนะครับท่านผู้ชม ก็เลยไม่เข้านะครับบาโซนเลยไม่เข้า มันสูงขนาดนี้ไม่เข้าเพราะว่า มันเปียกมันเปื้อน แล้วก็ไม่ขยันนั่นเองนะครับ ก็ทำได้ประมาณ4ครั้งนะครับ ในปีหนึ่งนะครับ ของบาโซนนะครับ และมีบางท่านนะครับท่านผู้ชมที่สอบถามว่าฉีดครั้งเดียวจะได้ผลไหมนะครับเพราะว่า ไปดูหลายคนพูด ได้ยินจากหลายคนหลายท่านพูดบอกว่าฉีดหลายครั้ง มันจะขึ้นไปเลี้ยงลำนะครับอันนี้คือความ คิดเห็นที่ผิดนะครับท่านผู้ชม ฉีดครั้งเดียวบางโซนก็ไม่กล้ารับประกันนะครับว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าได้ผลนะได้นะครับแต่ว่าจะได้มากไหมไม่กล้ารับประกันนะครับแต่ถ้าหากอย่างน้อยฉีด3ครั้งนะครับ3ครั้งนั้นกล้ารับประกันได้เลยนะครับว่าได้นะครับ เลี้ยงหัวอย่างแน่นอนนะครับได้หัวอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แต่ครั้งเดียวไม่ กล้ารับประกันนะครับ ซึ่งท่านที่บอกว่า ฉีด หลายครั้งนั้นนะครับ มันจะเลี้ยงลำนั้นคือความเข้าใจที่ผิดนะครับ เพราะว่าเราฉีดมันก็เลี้ยงหัวแน่นอนนะครับไม่เลี้ยงลำนะครับ ลำก็จะโตใหญ่เหมือนกันแบบนี้นะครับแต่ว่าหัวก็โตใหญ่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมซึ่งการ ที่มันเลี้ยงลำนั้นมันมีอีกเหตุผลอื่นนะครับที่ท่านฉีดน้ำหมักมูลสุกรแล้ว ท่านใช้ไม่ได้ผล มันไปเลี้ยงลำก็คือเหตุผลอื่นนั่นเองนะครับ เหตุผลที่ไม่เลี้ยงหัวนะครับเพราะว่า พันธุ์มันสำปะหลังของท่านอาจจะเป็นที่พันธุ์มันนะครับอาจจะเป็นพันธุ์ที่ไม่เลี้ยงหัวนะครับ ไม่ตอบสนองต่อน้ำหมักมูลสุกรนะครับท่านผู้ชมหรือท่านปลูกถี่นะครับถ้าหากปลูกถี่นี้หมดสิทธิ์นะครับไม่เลี้ยงหัวแน่นอนนะครับท่านปลูกถี่ก็จะขึ้นลำนะครับ ขึ้นลำลำจะสูง ใหญ่นะครับต้นสูง ใบหนานะครับนั่นคือเลี้ยงลำเลี้ยงหัวแน่นอนนะครับก็คือ มันที่ท่านปลูกถี่นั่นเองนะครับสำหรับที่ไม่เลี้ยงหัวนะครับ ซึ่ง สำหรับทุกท่านที่สอบถามกันมานะครับก็ ไขข้อข้องใจให้กระจ่างนะครับสำหรับในคลิปนี้ของเช้าของวันนี้นะครับไขข้อข้องใจให้กระจ่างสำหรับพี่น้องท่านผู้ชมเกษตรกรทุกท่านนะครับที่สอบถามกันมานะครับใส่กากน้ำตาล EM ได้นะครับในน้ำหมักมูลสุกรผสมปุ๋ยเกล็ดได้นะครับผสมปุ๋ยสูตรได้ผสม ฮอร์โมนพืชต่างๆได้นะครับผสมสารจับใบก็ได้นะครับ ฉีดกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าหากท่านขยันนะครับก็ไขข้อข้องใจให้ท่านนะครับ สำหรับมันที่ไม่เลี้ยงหัวนั้น เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะพันธุ์มันสำปะหลังหรือว่าท่านปลูกถี่นะครับ มันถึงไม่เลี้ยงหัวนะครับระยะที่เหมาะสมก็คือ1 เม็ดนะครับในการ ปลูกมันสำปะหลังฉีดพ่นน้ำหมักมูลสุกรนะครับ ก็คือ ระยะ1 เม็ด นั่นเองนะครับที่เหมาะสมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามกันมานะครับก็ไขข้อข้องใจให้ท่านสำหรับในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บางส่วนกันด้วยนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ